นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ซึ่งพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในหลายพื้นที่ส่วนหนึ่งมาจากปัญหาการหลบหนีเข้าประเทศเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายของแรงงานต่างด้าวรวมถึงบางส่วนมีการหลบหนีเจ้าหน้าที่เนื่องจากเกรงความผิดการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนคือการนำแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเหล่านี้ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องค่ะกระทรวงแรงงานจึงออกมาตรการผ่อนผันให้คนต่างด้าวสามสัญชาติคือกัมพูชา ลาว และเมียนมาอยู่ในราชอาณาจักรและทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นกรณีพิเศษกำหนดเป็นมาตรการเร่งด่วนเพื่อเฝ้าระวังติดตามควบคุมและป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบต่อชีวิตและสุขภาพอนามัยของประชาชน โดยการผ่อนผันให้กลุ่มคนแรงงานต่างด้าวที่มีนายจ้างประสงค์จ้างงานคนต่างด้าวที่ยังไม่มีนายจ้างและผู้ติดตามซึ่งเป็นบุตรของคนต่างด้าวอายุไม่เกิน สิบแปด ปีขึ้นทะเบียนอยู่ในไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นกรณีพิเศษกำหนดให้ขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะซึ่งแรงงานต่างด้าวที่ขึ้นทะเบียนจะสามารถอยู่ในราชอาณาจักรและทำงานได้ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แต่เราเชื่อว่าการที่จะเอา คนงานผิดกฎหมายสามสัญชาติขึ้นมาอยู่ให้ถูกต้องเนี่ย ผลประโยชน์ ที่ได้รับมันมากกว่าเสีย เหตุผลคือจะทำให้ คนที่มีผิดอยู่แล้วเนี่ย รอให้ถูกต้องก็ไม่เคลื่อนย้ายคน ถูกไหมธุรกิจก็ยังเดินได้อยู่ถูกครับก็ทำให้ธุรกิจของเขาก็ยัง ดำเนินการต่อเนื่องได้แล้วก็รอขบวนการของรัฐบาลในการผ่อนผันเอกสารต่างๆในการขึ้นให้ถูกต้องและอีกอย่างหนึ่งที่เราบอกว่า เป็นสิ่งที่น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าเสียก็คือ เอ่อแทนที่เราจะให้พี่น้องสื่อมวลชนอย่างเช่นมีร้อยคนให้มาตรวจคัดกรองโรคเนี่ยไม่มีทางให้ผมตรวจหรอก มันก็จะทำให้กลุ่มเนี่ย หาไม่เจอแล้วถ้าเกิดเขาติดโควิดอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไปตรงนู้นตรงนี้เนี่ยมันยิ่งคุมไม่ได้ แต่ถ้าเราให้เขาผ่อนผันให้เขาถูกต้องเขาก็จะขึ้นมาสู่บนบกเขาก็จะมีการตรวจโควิด นะครับมีตรวจโรคต้องห้าม มีการมีประกันสุขภาพที่ถูกต้อง